ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคนนะคะ วันนี้ก็ยายก็มาถอนหญ้านาเหมือนเดิม ฝนตกเมื่อคืนนี้ดูทางเข้าดิ รถสกูตเตอร์ยายนี่เอาเข้าไม่ได้เลย ดูทาง ติดขี้ตมแน่นอนเลย จริง ฝนตกแห้งกันนะเมื่อคืนนี้ นี่ไงดอกอันนี้นะ ดอก ลิ้นฟ้า เอาไป ชุบกินอร่อย เหมือนกัน ไปทางไหนขี้ตุ่ม เดินก็แสนจะลำบาก โอ้โห กบตัวเบลอเลย โตนตุ้มลงไปตรง ปลาลงไป ดูไก่ตัวนั้น ดูไก่ตัวนี้ ตัวขาวไก่ช่างวา มาหากินไก่แถวะ ขี้ตม เข้ามาได้เหรอ ขี้ตมทั้งนั้นเลยพี่ แสดงว่าฝนตกแรงมากเลยเมื่อคืนนี้ อืม ไม่อยู่ ไปบดแล้ว สังกระโชกสังกะสี อืม กระปู แหงแหงวะใหญ่บาดนี่ เออ แม่ยังอันนั้นนะ ฮะ แม่ยังเด้ คือเต็มให้นาอยู่บ้านเด้ ข้าวแห้งน้อยแห้งเสียหายไปเต็ก อู้ ลึกพอแล้วบาท ก็บอกแล้วว่าอย่าพาตึงอย่าพาตึง พี่มันไหลลงมาทางพี่พร้อม น้ำนี่มันไหลความเลย เอาเข้าไป เฮ็ดนาห้องห้วยมันลำบากอยู่เด้อ ข้าวก็กำลังงามเลยมาเสียหายเบิดแหละ อยู่เดดาวบ่ดึงผู้บ้านนี่ เฮ็ดอะไร กินตามที่มีเถอะ น้ำลายก็ด้วย อืม เข้าก็พู มันก็โดดคว่ำเลยอันนี้เนาะ ฝนบ่ตกมาอีกนะ อู้ง่ายดิ ทั้งขี้เหงื่อทั้งใบตองเต็มอยู่ หมดกำลังใจ หมดแรงแล้ว ทำนาห้องห้วยเนี่ย เดี๋ยวไปตรวจสภาพดูก่อน เพน้ำไหลลงมาเพ ตรงแบบนี้น้ำนะ มีแม่เราไปแต่ข้างพุ้น ยังจะเอาท่อมาใส่อีกอยู่ ฝนตกแห้งเมื่อคืนนี่ กันบอกว่าบักหำนะพยาพาวกันกันกันยามใดนะฝนตกกันวะ แต่แม่นเพิ่ง คำมันมีเชื้อ มาลื่นความ นั่นก็มันจนยังทะลุเจาะลายหูนะทะลุนะกว่า ทั่วที่ได้ลงเบิ่ง หาฮีสีหาเหตุ หาเหตุเรื่องอยู่อยากให้คณานี่รู้ เจาะท่ออันเดียวฮะก็พอแล้วมาเจาะไปสั่งหลายอันก็ได้ อุ้ย เจาะพอดีให้มันเป็นป้องเป็นหูแล้วมันก็ลุล่ะ หิบอัดไว้ น้ำน้ำมันเหลือบแล้วพอพอแล้ว อัดไว้เลย เอาใบตองไปจับยัดเข้าหูนะ แล้วก็เป็นหั่นแล้วก็น้ำไหลออกมาทะลุเปื่อยออกเปื่อยออกแล้ว ตะพังนะ หูนะ แล้วก็ใบเอามากับคะน้าก็คาดล่ะ ค่ะประมาณนี้นะคะตอนเช้าค่ะ น้ำโตนคะนาผู้ไหลฮาดเลยคะนาที่สองนะ โอเคค่ะประมาณนี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดจับตะไคร้กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยนะคะฝนตกแรงมากเมื่อคืนนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย